วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารไทยแบบเล็กๆบ้านๆที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นร้านที่เขาทำกันเองในครัวเรือนนะคะ ซึ่งเมนูของที่ร้านเนี้ยแปลกใหม่สร้างสรรค์แล้วก็ยังใช้พวกวัตถุดิบ local ท้องถิ่นมาทำที่สำคัญนะคะ รสชาติมีทั้งความกลมกล่อมแล้วก็จัดจ้าน และเมนูเขาดูไม่จำเจดีค่ะ และอีกจุดที่แพรชอบและอยากแนะนำร้านนี้นะคะ ก็คือปริมาณอาหารกับราคาเขาสัมพันธ์กันค่ะ ร้านนี้ไม่ห่วงเครื่องนะคะ รสชาติคือมาแบบเต็มที่มากๆ และนอกจากเมนูอาหารจะดูดีนะคะ บรรยากาศร้านเนี่ยก็คือดีมากๆค่ะทุกคนมาได้ทั้งกลางวันกลางคืน เป็นวิวริมน้ำเห็นสระบัวแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมชื่อว่าร้านถวายบัว Cuisine and Cafe ค่ะ ตั้งอยู่ใกล้กับวัดศรีสะทองหรือวัดพระราหู สามารถขับรถมาจอดริมถนนหรือจอดที่หน้าร้านได้เลย ซึ่งร้านนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง โซน เป็นโซนห้องแอร์ที่เหมาะกับช่วงกลางวันตกแต่งโทนสีสันสบายตา กับส่วนที่เป็นโซน outdoor ซึ่งแพรแนะนำให้มาช่วงเย็นค่ะ ประมาณห้าโมงเย็นบรรยากาศดีมาก อันนี้จะเป็นเมนูของที่ร้านนะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเมนูตามวัตถุดิบและก็ฤดูกาลค่ะ ซึ่งเมนูแรกแพรสั่งเป็นหมูแดงผัดพริกขี้หนู จานนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งพริกกับกระเทียมเขาจะตำใหม่นะคะ ส่วนพวกเมนูผัดเขาจะใช้เป็นน้ำมันหมูในการผัดค่ะ โดยที่ร้านนะคะจะผัดพริกกับกระเทียมจนหอม เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่เป็นหมูแดงส่วนสันคอลงไปค่ะ โดยเขานะคะแล่หมูมาชิ้นหนากำลังดีเลยนะคะ ทุกคน หมูมีความมันแทรกนิดๆนุ่มกำลังดี ซึ่งจานนี้จะเหมือนผัดกะเพราหมูแดงที่ไม่ใส่ใบกะเพราค่ะทุกคน มันจะมีความหอมความเผ็ดเค็มนัวกินกับข้าวคือกำลังดีเลยค่ะ จานต่อมาแพรชอบมากเป็นไหลบัวผัดปลาเค็มกุ้งสดค่ะ จานนี้สองร้อยห้าสิบ เขาจะใช้เป็นไหลบัวรสบัวนครปฐมนะคะ เอามาผัดกับพวกปลาเค็มกับกุ้ง ซึ่งปลาเค็มเขาจะใช้เป็นปลาอินทรีเค็มเอามาทอดแกะเนื้อค่ะ ส่วนกุ้งจะใช้เป็นกุ้งขาวตัวใหญ่นะคะ ซึ่งบางวันอาจจะได้ประมาณ สามถึงสี่ ตัว แล้วเขาก็จะใส่เป็นเนื้อปลาเค็มลงไปผัดกับไหลบัวแบบนี้เลยค่ะ ตอนผัดนะคะ บอกตรงๆว่าหิวข้าวมาก กลิ่นปลาเค็มมันหอมยั่วสุดๆเลยค่ะทุกคน แล้วของร้านเนี้ยรสชาติมันจะไม่ออกเค็มนำมากเกินไปค่ะ ซึ่งตัวหลดบัวหรือไหลบัวนะคะ มันจะมีความกรอบๆหวานๆตัดกับเนื้อกุ้งเด้งๆ แล้วก็มีความน้ำซอสปลาเค็มออกเค็มนัวนิดๆไม่เค็มมาก แต่กินคู่กับข้าวสวยคือกำลังเหมาะเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครชอบน้ำราดนะคะ ราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ทุกคนจะฟินมากๆค่ะทุกคนหอมปลาเค็มมากๆเลยนะคะ เมนูต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นต้มข่าปลาช่อนทอดเขาขายเป็นหม้อนะคะ อยู่ที่หม้อละสองร้อยแปดสิบ ซึ่งที่ร้านนะคะจะใช้เป็นเนื้อปลาช่อนนานะคะ เอาไปชุบแป้งทอดตัวนี้มันจะมีความเนื้อนุ่มหวาน ส่วนน้ำต้มข่านะคะ จะใช้หัวกะทิเคี่ยวกับน้ำมะขามเปียกเติมความเปรี้ยวด้วยมะนาวนิดนึง รสชาตินะคะจะมีความออกเปรี้ยวกำลังดีนะคะ ออกกลมกล่อมนิดๆ แล้วก็จะมีความออกหวานๆไม่เค็มมาก กินคู่กับเนื้อปลาช่อนนะคะ คือดีงามเลยค่ะทุกคน ปลาช่อนเขาจะออกนุ่มๆนะคะ แล้ววันนี้แพรจัดเป็นห้อยจอปูก้อนห่อเองของที่ร้านมาด้วยค่ะ อยู่ที่ปริมาณ หกถึงเจ็ด ลูกจานละสามร้อยนะคะ ห้อยจอเขาลูกใหญ่มาก ไส้ข้างในนะคะ จะเป็นไส้หมูผสมกับเนื้อปูก้อนนะคะ ตัวไส้ข้างในนะคะเขาจะมีความหอมสามเกลอค่ะ ไส้ไม่เค็มมากนะคะ กัดเข้าไปก็คือเจอไส้เน้นๆแบบนี้เลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ แพรจัดเป็นปลากระพงคั่วพริกเกลือค่ะ ตัวละสามร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งที่ร้านเขาจะเอากระพงนะคะ มาแล่แบบ fillet แล้วก็หั่นชิ้น ซึ่งทรงชิ้นเขาหั่นไม่เหมือนร้านอื่นดีค่ะทุกคน ได้จำนวนชิ้นเยอะดีนะคะ แล้วก็เอามาผัดกับพริกกระเทียม แล้วก็จะใส่เป็นกระเทียมเจียวลงไปผัดแบบนี้ ตอนที่ผัดออกมานะคะ คือหอมมากๆค่ะ แล้วเนื้อปลาเขาก็กินเพลินมากทุกคน มันกรอบ มันนุ่ม มันหวานนะคะ ส่วนเมนูต่อมาแพรสั่งเป็นน้ำพริกไข่ปูค่ะ ชุดนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งของที่ร้านเขาก็จะตำใหม่ให้ทุกครกแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการตำทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นไข่ปูกับเนื้อส่วนอกปูผสมลงไปค่ะทุกคน ปริมาณนะคะก็คือมาแบบ balance กำลังดีกับน้ำพริกเลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับชุดผักสด ซึ่งรสชาติของตัวน้ำพริกไข่ปูนะคะ จะมีความเผ็ดเปรี้ยวแซ่บเค็มหวานครบรสค่ะ กินคู่กับ radish แบบนี้นะคะ radish กรอบๆเข้ากันดีกับตัวน้ำพริกไข่ปูเลยค่ะทุกคน แนะนำให้ลองกินคู่กันเลยนะคะ กัดเข้าไปทั้งหัวแบบนี้เลยค่ะ และเมนูต่อมาแพรสั่งเป็นแกงป่าปลาคังนะคะ อยู่ที่หม้อละสองร้อยห้าสิบ ของที่ร้านเนี้ยจะใช้พริกแกงสองตัวค่ะ ซึ่งพริกแกงเขาออกมาแบบเข้มข้นมาก แล้วน้ำแกงป่าเขานะคะ ถ้าใครชอบซดน้ำแกงป่าแบบข้นๆแนะนำของเจ้านี้เลยค่ะทุกคน แกงป่าคือเข้มข้นถึงเครื่องมาก ตัวเนื้อปลาคังนะคะ หั่นมาแบบชิ้นพอดีคำนะคะ หนังจะมีความเด้งนุ่ม ส่วนตัวน้ำแกงป่ารสชาติเขาจะออกเผ็ดนำค่ะ ไม่เค็มโดดไม่หวานโดด สดได้เรื่อยๆ แต่เหมาะกับคนชอบเผ็ดนะคะ เมนูต่อมานะคะ แพรลองสั่งเป็นไข่เจียวปูค่ะ ซึ่งเมนูเนี้ยเขาขาย สามร้อย แพรลองสั่งเพราะเห็นราคามันไม่แรงมากนะคะ ซึ่งเขาอาจจะใช้เป็นเนื้อกรรเชียงปูม้าแบบก้อนแบบนี้ค่ะ ซึ่งไข่เจียวของที่ร้านนะคะ ถ้าไปช่วงคนไม่เยอะเขาจะห่อเป็นก้อนให้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าช่วงคนไม่เยอะพี่เขาบอกว่าอาจจะทอดแบบแผ่เพราะเขากลัวทำไม่ทันและกลัวลูกค้ารอนานค่ะ ซึ่งข้างในพอตัดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอเนื้อกรรเชียงปูแทรกอยู่ข้างใน เปลือกไข่เจียวข้างนอกนะคะ จะมีความกรอบนิดข้างในจะมีความนุ่มๆ และที่ร้านเนี่ยเขาจะมีซอสพริกเจดีหรือซอสพริกแม่ง้อมาให้กินคู่กับไข่เจียวด้วยนะคะ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวออกหวานนิดๆ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นวิวช่วงเย็นของที่ร้านค่ะ บรรยากาศดีโรแมนติกสุดๆ สามารถสั่งอาหารหรือขนมกับเครื่องดื่มเอามากินข้างนอกได้นะคะ วันนี้ค่ะจัดเป็นวิกตอเรียลาเต้ค่ะ ตัวนี้เป็นนมดอกบัวราดช็อตเอสเปรสโซ่แก้วร้อยสิบบาท กับ apple crumble คู่ไอศครีมชุดร้อยห้าสิบมา และทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเขาจะมีโชว์ดนตรีสดด้วยลองไปกินกันดูนะคะ